สวัสดีค่ะ แม้ร่างจะจากไป แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตทิ้งไว้ให้กับบรรดาลูกศิษย์นั่นคือคำสอนและคำคมไว้เพื่อเป็นเครื่องสอนใจ เรามารับชมรับฟังกันค่ะ แคปชั่นคำคมสอนใจ คำคมความคิด ตอนที่ สามสิบหก คำคมชีวิตจากแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต สติคือชีวิต การอยู่อย่างขาดสติคือการอยู่อย่างตายทั้งเป็น ชีวิตไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลง จงมีสติอารักขาจิตไว้ ไม่มีชัยชนะใดยิ่งใหญ่เท่าชนะใจตนเอง ทุกคนมีหน้าที่ที่แตกต่าง แต่จิตเสมอกันได้ด้วยความไม่ขุ่นมัว อย่าเสียเวลาแม้สักนาทีเดียวกับความขุ่นมัวในการกระทำของคนอื่น อย่าตัดสินใจทำอะไรในขณะที่ยังทุรนทุรายอยู่ด้วยโทสะ เมื่อใดที่เราโกรธเราจะไม่สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างาม เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ความร้อน ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน อย่าเก็บความบาดหมางไว้ อภัยได้ อภัยเลย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทำไมเขาจึงเป็นอย่างนั้น ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ แต่ปัญหาอยู่ที่ทำไมเราจึงเอาใจไปจมอยู่กับเขา ชีวิตต้องมีคาถา คาถาที่ว่าคือ อย่าชั่ว ก่อนลงมือทำอะไรให้มีความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง จะสุขได้อย่างไร ถ้าคุณให้ไม่เป็น เมื่อมีโอกาสให้ จงให้ อย่ามัวลังเลสงสัย จะได้กำไรหรือขาดทุน เมื่อเกิดทุกข์ ถ้าไม่คลุกคลีกับทุกข์ ไม่นานจะลุกจากทุกข์ได้ เมื่อต้องพบกับความสูญเสีย ให้เรียนรู้เพื่อให้สิ่งที่ได้มาใหม่ยั่งยืน อย่ามัวทุกข์กับสิ่งที่ขาด จนลืมสุขกับสิ่งที่มี เมื่อพบความสูญเสีย เศร้าได้แต่เศร้าให้สั้น แล้วลุกขึ้นมาทำงานต่ออย่างสดที่สุด การจากพรากไม่ได้ทำให้ทุกข์ การไม่ยอมรับการจากพรากต่างหากที่ทำให้ทุกข์ ไม่มีคำว่าอาภัพสำหรับคนที่เริ่มเดินทางอยู่บนหนทางแห่งการตื่น มองโลกอย่างที่โลกเป็น อย่ามองโลกอย่างที่อยากให้โลกเป็น ต้องถือว่าแคปชั่นเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะและนำทางผู้ที่ได้พบเห็นได้เป็นอย่างดี ทาง Fullbring Channel ขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุตมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ